พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนแบบ ญี่ปุ่นจริงๆนะ ฉากอะไรคือได้จริง ดูดิมี Fujisan ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้นี่ผมไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นี่เองครับ ช่วงนี้เนี่ยเขามีงาน Fujisan นะครับ พลังแห่งความสงบครับ บรรยากาศก็เลยแบบดูญี่ปุ่นมากๆเลยนะแถมไม่พอเนี่ยยังมีภูเขาไฟฟูจิให้เราเห็นด้วยนะ ใหญ่มาก อันนี้เขาก็มีศาลเจ้าอาราคุระนะครับ เป็นศาลเจ้าที่แบบ ทำเพื่อปกป้องภัยพิบัตินะครับผม อยู่ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิ ว่าเข้าไม่ได้นะ นี่คือทำมาประมาณนี้ อันนี้เขาก็มีศาลเจ้าอาราคุระนะครับ เป็นศาลเจ้าที่แบบ ทำเพื่อปกป้องภัยพิบัตินะครับผม อยู่ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิ ว่าเข้าไม่ได้นะ นี่คือทำมาประมาณนี้ โอ้ มีเขียนป้ายขอพรด้วย ในงานนะครับก็เป็นซุ้มต่างๆนะครับ จัดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเลย บรรยากาศก็เป็นญี่ปุ่นจำลองมากๆ คือที่นี่เนี่ยก็รวมทั้งของกินนะครับ ขนมต่างๆครับ มีเพียบเลย เห็นตรงนี้นะครับเขามีเขียนว่าภาพศิลปะด้านในภูเขาไฟ อยู่ด้านหลังเนี่ยเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรนะครับ ที่ชอบนะ แต่ละอันเขามีประวัติของแต่ละอย่างอยู่ด้วยนะ องค์ประกอบแต่ละอันภูเขาไฟฟูจิหรือศาลเจ้า เจดีย์ต่างๆนะครับเขามีรายละเอียดเก็บไว้หมด เดี๋ยวผมพาไปดูทุกอย่างเลย เราเข้าไปดูในภูเขาไฟนะครับ ฟูจิอ๋อ เป็นแกลเลอรี่ภาพครับผม เป็นภาพเขียนญี่ปุ่นนะ แปลกดี อันนี้คือเข้าท่าเลย ด้านในแอร์จะไม่มาถึงนะครับ ก็เลยต้องมี พัดลมให้นะครับ มันเป็นภาพเขียนญี่ปุ่นแบบนี่ภาพนี้ ฮิตมากนะครับ ภาพนี้ก็คือมีชื่อเสียงมากก็คือคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานางาวะนะครับผม น่าจะเป็นของจำลองมานะครับ คือถ้าชอบภาพเขียนญี่ปุ่นเนี่ย คือมาที่เนี่ยน่าจะชอบมากๆเลย นี่ครับเมื่อกี้มีโชว์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแวะมาดูดีกว่า อันนี้ก็ ราเมงข้อสอบนะครับ เอราเมง Currywurst นะครับผม เป็นไส้กรอกแนวเยอรมันนะ มีคัดไข่ด้วย แล้วก็มีสินค้าลิขสิทธิ์ครับ เจ้ากระต่ายตัวนี้นะครับ โอ้ อุสกุล อุสกุล มีชุดนอน มีสินค้าลิขสิทธิ์ต่างๆเต็มไปหมดเลย ต้องเกริ่นก่อนว่าช่วงหนึ่งมันมีไวรัลอันนี้ lawson ที่ถ่ายติดภูเขาไฟฟูจินะครับ เขาก็มาตั้งตรงนี้จริงๆนะ เป็น lawson ที่แบบ ด้านหลังนะครับ เป็นภูเขาไฟฟูจิจริงๆ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
มีของหลายอย่างโอเด้งครับ โอเด้งญี่ปุ่น โอ้นี่นี่นี่
308สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้ น่ากินมาก น่ากินมากๆเลยครับ
มีโชว์เท่านั้นค่ะลูกค้า
นอกจากนี้ก็ยังมีของที่เป็นแบบของในซูเปอร์สไตล์ญี่ปุ่นนะ ขนมของกินต่างๆเต็มไปหมดเลย
ของฟรี
โอ้
350ของฟรี
ถ้าซื้อของครบนะครับ350ได้ฟรีด้วย โอ้
ทั้งหมด3ชิ้นนะคะ
ตรงนี้ก็เป็น ต๊อกไก่นะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เราเห็นบ่อยๆที่พารากอนนะครับ นี่ก็มาขายที่นี่ด้วย แล้วก็มีนี่ครับร้านของแมวนะครับ น่ารักมากๆครับเป็นแมวนะครับ ใครเป็นทาสแมวนี่ก็ มีทั้งแมวแนวแมวการ์ตูนครับ ด้านนี้มีร้านเกี๊ยวซ่าครับ เกี๊ยวซ่าเดส กันไซยามาโมโตะโอ้ เป็นโมจิญี่ปุ่นนะครับ มีขนมดังโงะด้วยนะ แล้วนี่ครับร้านทาโกยากิ นี่มีหลายแบบเลย
ได้นะคะ
ไดฟุกุครับ สตรอเบอรี่ครับผม โอ้ ไอศกรีมก็มีเหมือนกัน ด้านนี้เป็นร้านเครื่องประดับครับ
처음 느껴보는 맛이야. 진짜 온 우주가 펼쳐져.
โอ้ โอบังยากิครับ โอบังยากิเซมันม่วง ช็อกโกแลต น่ากินมากครับ แล้วก็มีวาราบิโมจิด้วยครับ มีขนมโตเกียวตรงนี้ด้วย โอ้ไทยากิครับ ตรงนี้คือหอมมากนะ คือถ้าใครผ่านมาตรงนี้คือแบบ ต้องโดนกลิ่น เรียกให้เข้ามาดูแน่ๆนะครับ กลิ่นหอมจริง นี่เขามีให้เขียนขอพรด้วยนะ ใครเขียนอะไรบ้าง เป็นป้ายเป็นกระดาษนะครับ กระดาษลายไม้ เห็นตอนแรกนึกว่าไม้ แล้วตรงนี้ครับ เห็นสูงๆนี้นะ เป็นเจดีย์นะครับ นี่นี่นี่ เจดี ชูเรโตะนะครับผม เป็นเจดีย์5ชั้นนะครับ อยู่ที่จังหวัดยามานาชิ แต่ว่าที่นี่เขามารวมไว้ที่เดียวกันหมดเลย แล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่บูธ Ignite Store นะครับ ที่ลานกลางของ Seacon Square ครับ ตรงนี้เนี่ยก็มี บูธนะครับ สินค้าลิขสิทธิ์นะครับ ลายการ์ตูนนะครับ มากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะวันพีซกันดั้ม มาริโอก็มีนะครับ ดาบพิฆาตอสูรก็มีเหมือนกัน เรียกว่าสำหรับคนที่ชอบลาย สินค้าลายการ์ตูนที่เป็นลิขสิทธิ์แท้เนี่ย คือมีให้ครบเลย เขาเปิดตัวเสื้อยืดกันดั้มตัวใหม่ครับ เป็นเสื้อยืดกันดั้มที่ทำจากผ้ารีไซเคิลครับ จากการแบบเอาเสื้อที่แบบเศษผ้าจากการทำเสื้อเนี่ยที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เอามารีไซเคิลใช้อีกครั้ง เอาใยผ้าไปปั่นนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็น ใยผ้าของเสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อมันก็จะมีความหนาแล้วก็นุ่มกว่าเดิม แล้วก็มีความแบบ ใส่สบายอ่ะผมรู้สึกว่าจับแล้วรู้สึกว่าน่าใส่มากๆนะครับ ตัวเราประมาณ 990 บาท มีลายกันดั้มRX 782 แล้วก็กันดั้ม RX Zero นะครับผม น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีของต่างๆที่เป็นลิขสิทธิ์จากกันดั้มเนี่ยครับ เต็มไปหมดเลย นี่เขาจะเทเปลี่ยนสีดูครับ อ๋อ นี่ครับ ลูกเล่นเขาคือโดนน้ำเย็นนะ แล้วสีจะค่อยๆมา ต้องน้ำเย็น
ต้องน้ำเย็นนะ
ต้องน้ำเย็นนะครับ น้ำร้อนไม่มานะ
น้ำร้อนไม่มา น้ำเย็นอย่างเดียวฮะ
โอ้โอ้ย กลายเป็นสีทั้งใบเลย นี่เขาลองเทใส่แก้วนี้ก็เป็นใบประกาศจับนะ โอ้ อ๋อ นี่ไง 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 มาแล้ว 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 สีจะเป็นแบบนี้นี่เอง นี่ขนาดเทน้ำเย็นออกครับ แต่ว่าอากาศในห้างอาจจะเย็นนิดหนึ่งออกกระป๋องเย็นด้วย แล้วเขาก็มีฝาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสามารถใช้เก็บน้ำแบบไม่หกได้นั่นเอง แต่เขาไม่เก็บความเย็นนะ ก็คือเป็นกระป๋องน้ำแบบ ชั้นเดียวนะครับ ไม่ได้เป็น double wall ถ้าเป็น double wall เนี่ย ต้องมาเล่นประมาณนี้แทน อันนี้ผมใช้มาหลายรายแล้ว รับประกันว่าน้ำไม่หกไม่รั่วแน่นอน นี้เป็น soft cookie ไส้ทะลักครับผม ตรงนี้มีซาชิมิกับซูชิด้วยแหละ โอ้กลิ่นหอมมาก ว้าว อันนี้เป็นแพนเค้ก art ครับ 99 บาท นี่คือของจริงเลยนะครับเนี่ย วาฟเฟิลชาเขียว
เอาอยากกิน
โอ้ นี่นี่นี่ อันนี้เป็น ขนมที่เป็นรูปเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็ฮิตมาก น่ากิน มีหลายไส้ด้วยนะ ไส้แบบ ไส้ชีสแบบต่างๆ
ซูมเข้าเลยนะจะได้เห็นลายเป็นแบบ10อะไรสักอย่าง10
ได้
เยน10เกาหลี
10 วอน
วอน
แล้วก็อันนี้ครับเป็น ปลากรอบครับปลากรอบซากุซากุครับ เป็นขนมปลากรอบ อันนี้นี่เห็นแต่ไกลเลยกลิ่นขึ้นไปข้างบนเลยเห็ดออรินจินะครับเอามาย่าง อันนี้กินได้อันนี้ได้ นี่
แล้ว
ด้วยไง ข้างที่ติดรั้วเขียวด้วยอ่ะหลังคาพี่ก็เว้นห่างเยอะเลยอ่ะ
เห็ดออรินจิย่างครับผม ชุดละ100 บาท หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะมีหลายซอสเลยนะซอสต้นตำรับซีฟู้ดสาหร่าย มาล่าก็มีเหมือนกันตัวนี้มีกิกิชีสเค้กครับผม เป็นชีสเค้กญี่ปุ่น นี่ ชิ้นละ189 บาทเท่านั้น แล้วก็มีน้ำนมข้าวโพดครับ โมจิไอศกรีม ผลไม้นะครับผลไม้ มิโซะซุปนะครับซุปมิโซะต่างๆมีเพียบเลย หรือถ้าใครชอบร้อยครับผมตรงนี้ก็มีมาเป็นบูธแบบนี้เลยครับ ขนมแนวของฝากนะครับจากญี่ปุ่นนะครับไม่ต้องไปรบกวนใครนะครับให้ซื้อมาฝากนะครับมาที่นี่คือซื้อได้ครบเลย นี่ เป็นของฝากยอดฮิตนะครับจากฮอกไกโด หนวดปลาหมึกครับผม
ไปนั่งกินตรงที่โต๊ะ
คือเห็นไปถึงข้างบนเลยนะ
ได้ไหมคะ
ได้เลยครับมาดาม
โอ้โห นี่อุ่นมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
หนวดปลาหมึกยักษ์แบบนี้เลย
จิ้มเลยครับ
จะให้ป้อนปัวปัวหึง นะคะ
จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆครับมาดามจะได้ไม่ร้อน
กินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
ไม่เผ็ดน้ำจิ้มอร่อยเพราะว่ามีตั้งเด็กยันผู้ใหญ่กินได้
ตรงนี้มียากิอิโมะครับผมหรือว่ามันเผาญี่ปุ่นนั่นเอง
จ่ายเงินแล้วเรียบร้อย
ขีดละ 29 บาท
102 บาทจ้า ตามไปแล้วใช่ไหมคะไปแล้ว ไปอีกสองใช่ค่ะแต่ว่าซึ่ง
แล้วก็ร้าน ราเมนนะครับแล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่ด้วย ชื่อว่าคุโรกิอิโร่นะครับ อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดแล้วก็แซลมอนดองนะครับผม ทาโกยากิ โอ้โหทาโกยากินะครับกลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็มีครัวซองญี่ปุ่นครับขนมมินิครัวซอง มีขนมปังนะครับ ร้านดองคิว โอเคเห็นมีกิมมิคเล็กๆอยู่ตรงนี้ เป็นซุ้มประตูนะครับซุ้มประตู เราเข้าซุ้มประตูตรงนี้ไปจะเจออะไรนะครับตรงนี้มี กระดิ่งนะครับหรือว่าระฆังนะครับมันเรียกว่าระฆังดีกว่านะ ระฆังแห่ง tenjo นะครับผม ระฆังที่ตั้งอยู่บนภูเขา tenjo ถ้าใครที่เชื่อเกี่ยวกับความรักและความโชคดีก็จะมาเคาะระฆังด้วยกันนะครับ แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็เขียนคำปรารถนาลงบนแผ่นไม้ ก็เรียกว่าถ้ามีคู่นะครับ ก็มาเขย่านะครับ แต่ว่านี้เป็นของจำลองนะครับ เขย่าเสร็จก็มาขอพรตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้มีบ่อแช่น้ำด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปแช่กันหน่อยหนึ่งนะครับ มันคืออะไร มันคืออะไร ตรงนี้นะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านโอชิโนะฮักไกนะครับผม เป็นหมู่บ้านน้ำใสนะครับ มีชื่อเสียงเรื่อง แหล่งน้ำธรรมชาติที่เกิดน้ำจากละลาย น้ำที่เกิดจากการละลายหิมะบนภูเขาไฟฟูจินะครับผม ซึมผ่านหินลาวานะครับ เป็นน้ำที่อุดมด้วยแร่ธาตุ ก็คือไปสามารถไปแช่น้ำอาบน้ำได้นี่เอง เดี๋ยวเรามาลองกันสักหน่อย ตรงนี้เขามีเขียนกติกาด้วยนะครับ ว่าค่าบริการ 20 บาทต่อหนึ่งท่านนะครับผม โอเค 20 บาท 20 บาท มีครับ 20 บาท อ้าว หยอดนะครับ เพื่อ 20 บาท นี่เราเข้าไปเล่นดู โอ้เขามีที่ฉีดแบบนี้ด้วยนะครับ เป็น ปืนสเปรย์ครับ โคตรเท่ เอาไว้ฉีดเท้านะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษม้วนๆนะครับ มาเช็ด ก็เช็ดเท้านะครับทำความสะอาดเท้าก่อน มาถึงตรงนี้ครับ เราก็แช่เท้าครับ แช่เท้าครับ ก็แช่เท้าประมาณนี้นะครับ เป็น 20 บาทที่ นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามาทำอะไรนะ แต่ว่าก็ โอเค น่าสนุกดี
เป็นกิมมิคเหมือนญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นจะเป็นบ่อน้ำร้อนเนาะ
อ่ะ ใช่ใช่ อันนี้
นี่จะแบบ
ไม่ร้อน
อันนี้ อุณหภูมิห้องอุณหภูมิธรรมดา
ตรงนั้นมี แหล่งน้ำนะครับ น้ำตกลงมา อันนี้ก็นั่งแช่จนเท้าเปื่อยเหมือนกันนะ แช่เสร็จเราก็มาเช็ดเท้านะครับ มีกระดาษให้เราเช็ดเท้าด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภาพรวมดีกว่านะ ขึ้น บันไดเลื่อนไป บันไดเลื่อนตรงนี้เนี่ยเป็น2ชั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกัน ส่งท้ายด้วยภาพรวมของที่นี่นะครับ ก็ได้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นไปอีกแบบนะ ดู feel หมู่บ้านญี่ปุ่นทำถึงอยู่ประมาณนึงเลย ก็ถ้าใครชอบเนี่ยครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะที่ซีคอนสแควร์นะครับ ศรีนครินทร์นะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบญี่ปุ่นมาลองเที่ยวกันครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย